เรื่องราวอันแสนโศกเศร้าของผม ผมโดนเพื่อนรังเกียจ ไม่รู้เพราะอะไร โดนไล่ฆ่าเพราะว่าผมเป็นลาซ่าค่าหัว ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมเขาต้องทำร้ายผมด้วย ก็มีอยู่ตังค์แค่0 บาทเอง ยังไงล่ะเนี่ยทำไมถึงต้องฆ่าผมด้วย เมื่อเห็นพฤติกรรมแบบนี้ ผมจะอยากได้ดาบที่ฆ่า คนได้ ดาบแสนล้ำค่าราคาตั้งแพง ดาบทำไมไม่รู้กันนะ ดาบนะดาบศักดิ์สิทธิ์ ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถฆ่าพวกมันได้ อะไรกันนะ นี่คือเรื่องราวเศร้า นะครับ ครับผมขออนุญาตบอกเป็นเบื้องหลังก่อนเลยแล้วกันนะ กูเริ่มรำคาญกับเกมนี้เลย ถ้าทำคลิปอะไรก็มันทำไม่ได้อะ เนี่ยมันชอบหลุดนะครับ วิดีโอเนี่ยผมทำมาเป็นร้อยคลิปแล้วเนี่ย มันก็ยังหลุดน่ารำคาญแล้วครับ นะ เกมมีปัญหาครับจะไปหาเล่นหยอกหยอกหยอก แต่ถ้าเกิดมีพฤติกรรมแบบนี้อีกนะครับ ไม่ควรนะครับคุณเจ้าของเกมคุณควรจะอัปเดตบ้างนะครับ โอเคเริ่มซีรีส์อ่ะ ฉัน เริ่มขยายกันแล้วกันนะ โอเคฉันขยายประมาณนี้ แล้วก็ ตู้เก็บตังค์เอ้า ตู้เก็บของ เก็บทั้งตังค์เก็บทั้งอะไร โอเค บริการร้านดีแล้ว โอเค ใจกันวางตรงนี้แล้วกันนะ มันมีที่ไว้ โอเค ขอจบ part นี้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหลุด ขี้เกียจทำใหม่แล้ว นี่ก็เมนู เมนู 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 แล้วต่อมาก็กล้องวงจรปิด เราก็ติดตั้งตรงนี้แล้วกันนะ อะไรเนี่ย โอเค ติดตรงนี้ โอ้ ในที่สุดก็ทำเสร็จสักที ไปดูสิ เช็คกล้องวงจรปิดก่อน ปิด ใช้ได้ นี่เราไปขุด ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ขุด เดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวของมาขายดีกว่าฮะ เดี๋ยวของหายไปไหน มันรับเองได้ โอเค แต่ที่รู้ได้กำไรแล้วเรา ขุด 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 ขุดดีกว่า ขุด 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 โอ้ ร่วง ดินตกน้ำทุกบอกคนแล้ว ขุด ขุด โอเค ไปเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเรา ลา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  เอ้ย ผิดเสียงเปล่า จู่ๆก็เสียงเข้มมาเถอะ ถ้าใครได้ยินเสียงเข้ม ลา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  อย่าปิดเสียง ทีนี้ ลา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  เก็บของในกล่องก่อน อ่าฮะ อันนี้ อ่ะ แล้วเก็บข้าวทำไมเนี่ย อันนี้เรามีของโปรโมชั่นใหม่แล้วกัน นี่ ขายของครับ ขายของ ข้าวราคาดีๆ นะครับ พร้อมกับสลัด ขาย 1 บาท แลกกระจก โอ้โห วันนี้เราได้กำไรแล้วนะเนี่ย โอ้โห ตัวสลับมีแค่อันเดียวเองอะ ราคาโคตรกากเลย มีคนมาซื้อคนหนึ่งอะ นี่เอาขาย 1 บาท สลัด มันได้กันมาเยอะแล้ว แต่เราเพิ่งสังเกต อันนี้คือแขน มันเหมือนกับว่านี่กำลังกางปีกนะ และนี่ก็คือหัว อาจจะใช่ค่ะ หรือว่ามันมือ เขาเรียกว่ามือแบบลงอยู่ จะว่าวันนี้จะทำอะไรดีนะ รับชม EP 3 วันพรุ่งนี้ครับ